โอ้โห แผลไหนมันสักยอดเฮ้ยไอ้ยอดไอ้ยอดไอ้บ้าไอ้เฮ้ย ไอ้เวร
เฮ้ยมึง
ตบเขาแล้ว
อะไร
เฮ้ยโอ้โห
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ฟาบาทเป็นไงบ้างพี่เจ้าค่ะ
เต็มเลย
ไหวไหมเนี่ยไหวหรือเปล่าพี่เจ้าค่ะ
ใคร เมื่อกี้ใครต่อยกู
เออคือ
เฮ้ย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 เดี๋ยว
อะไรพระองค์
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาอะไรพี่เจ้าค่ะ
เมียกูหายไปไหนเนี่ย
ผู้หญิงตาบอดจะไปไหนได้อะ
หญิง เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห วิ่งไวเหลือเกิน
ทำเป็นวิ่งหนีตำรวจไปได้
มานี่โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
แหม
แหมตาบอดยังจะช่วยมึงเนี่ย มานี่
ลงจับเมียด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามา
โหวิ่งวิ่งอย่างกับหนูพุกเลย
บอดจริงหรือเปล่านั่งตรงนี้ ไม่ต้องวิ่ง แล้วอย่าวิ่งไปตรงตะป๊อกนะทำไม
ทำไมอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าแต่ตาบอดเลย
ทำไม
อีหัวน้ำลายยืดตะป๊อกยังตบได้ อย่าไปตรงนู้น
มึงไปเห็นที่ไหนมาเนี่ย
แล้วใครตบหน้ามึง
ใครตบหน้ากู
โอ้ย กูไหนล่ะ
ทำไม
ตอบเอง
อยากฉลองวันเกิดไงฮะ ฮะ
จงฉันตอบเองพระเจ้าค่ะ
มึงจะให้กูตัดเค้กหรือให้ตัดหัวมึง
ตัดอะไรก็ได้ที่จะกินได้อะ
มานี่
แล้วเลือกดีซะด้วย
ฮะ ฝ่าบาทจะทำอะไร
มึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่ มานี่
โอ้โห เขาหยุดแล้ว เขาหยุดแล้ว
ไม่มีเอ็นเลยไงมึงเนี่ย
เหนื่อยมากพระเจ้าค่ะ คราวหลังอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ เหนื่อยเหลือเกิน
มึงตบหน้ากูทำไมฮะ
ก็พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรฮะใครแพ้ถูกตบหน้าฮะ สักกลินแพ้ถูกตบหน้ากำฉันแพ้ถูกตบหน้าทีนี้พระองค์แพ้ ไอ้ทาราหม่อมฉันรู้ว่าไอ้ทาราไม่กล้าตบพระองค์แน่หม่อมฉันเลยตบแทน
เขามีแต่ตอบแทน มึงมาตอบแทนอะไรเนี่ย
ก็มันไม่กล้าตบไง
เฮ้ย
กฎต้องเป็นกฎ
ไอ้ทารานี่เพื่อนมึงเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
เก่งนี่หว่า
สุดยอด
มันมีฝีมือเหรอ
โอ้โหเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ทางด้านไหนอ่ะ
เพลงดาบ
กินนิยมอันดับหนึ่งด้านเพลงดาบ
เก่งกว่าอาจารย์นี่กะ
จริงเหรอ
จริง
ทุกวันนี้อาจารย์เป็นไงอ่ะ
นะมันตัดหัวอาจารย์ไปแล้ว
สิทธิ์ล้างครูดีกว่า
จะเอามาเป็นอาหารดีไหมเนี่ย
นี่แหละใครแพ้ถูกตัดหัวที่วัดน่ะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย กูเป็นเจ้า กูมาแพ้ทาราเนี่ยไอ้เด็กวัดเนี่ยกูอายเขา
เอา
ไม่ได้คนเยอะแยะ
แต่ว่ามันจะเป็นคำพูดนะ
เฮ้ย มันสามารถเป็นมวยล้มต้มคนดูกันได้
อ๋อจะขอแก้มือ
เอางี้ แก้มือคราวนี้นะ กูจ้างไอ้ทารา500ก็ได้
ทารา500
เออให้มันล้มมวยให้กูเออให้ยอมแพ้กู เออไปติดต่อให้หน่อย
ติดต่อ
เออ
แล้วก็หม่อมฉันล่ะ
ก็เดี๋ยว ทารา500กูให้มึง500เป็น1,000
อ๋อคือแบ่งกัน
เออ1,000
ค่าเก็บความลับนี่อยู่ที่นี่
500
500
ไอ้ทารา500ค่าล้มมวย
ได้เลย
1,000
นะ
ได้อยู่
ทารา
ว่าไงยอดรัก
เจ้าเขาบอกว่าขอสู้อีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เขาอยากให้มึงอะแพ้ ถ้าเกิดมึงแพ้นะเดี๋ยวเขาให้มึงเลย300
ได้
ฮะ
ได้
นี่มึงเอาเปล่า
ได้
ประมาณ300แหละ
แต่ว่าได้เป็นทหารหรือเปล่า
เอาได้เป็นกำขี้ดีกว่ากำตดได้เงินด้วย
ไอ้เรื่องเงินมันไม่สำคัญหรอกขอให้ได้เป็นทหาร
เฮ้ยช่วงนี้เงินหายาก
งั้นก็ตกลง
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะมึงไม่ได้นะกูบอกก่อน
เป็นไงบ้างวะ
มันขอ1,000ได้ไหม
เป็น1,500เลยนะ
เนี่ยมันก็หนักใจไม่กล้ามาขอเหมือนกัน
ของมึงก็500แล้วมันอีก1,000นะ
ก็1,500
1,500ว่าไงด้วย
ได้เนาะ
ทำไมราคาคุ้นๆนะ1,500 ราคามันคุ้นๆนะ
ฮะ ก็ใช่ไง ค่าท่อก็ต้อง1,500แล้วอ่ะ
เฮ้ย1,500ใช่ไหม
จ้ะ
ได้1,500ก็ได้
1,500นะ
แต่ต้องยอมแพ้กูนะ เออ
ทารา
จะสู้เลยหรือเปล่า
200ได้ไหม เจ้าเขาบอกเขาไม่ค่อยมีเขาต้องส่งรถเยอะอะไรว่างั้นเขาว่างี้
อืม ได้
200นะ
200
กูไม่ได้กูเดินเมื่อยมากเลย ไม่ได้อะไรเลยแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
ว่าไงบ้างวะ
2,000ได้ไหม ขอ2,000ขอเป็น2,000
รางวัลกูก็จะไม่พอแล้วเนี่ย
ของฉันแค่คิดแค่500ไม่ได้อะไร เดินเหนื่อยแล้วด้วยเนี่ย
กูก็เข้าใจมึงนะแต่มึงก็ต้องเข้าใจกูช่วงนี้ราษฎรเขาก็ ภาษีมันเก็บไม่ได้เงินมันก็ไม่ค่อยมี
เอา ผมไม่ได้พระองค์ก็ต้องเสียหน้านะ
แต่เสียหน้าเหรอวะ
ก็ผมก็หนักใจที่มาเพิ่มราคาเอาราคาเอาเงี้ย แต่ทีนี้มันเป็นคนที่มีฝีมือไงถ้าเกิดพระองค์ยอมแพ้ก็คือแพ้ไปเลย
เฮ้ยยอมไม่ได้สิ
ก็แค่เสียหน้าแค่นั้นเอง
เฮ้ยเท่าไหร่นะ
2,000มันเอา 2,000 ก็ฉัน500เป็น 2,500
กูให้3,000เลย
จริงหรือเปล่าไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านั้นนะ
หมดเลย
โอเค
สาม
โอ้ได้ เอาดีละเอาดีละ
ข้ามไปไหน
ทำฟรีได้ไหม
ก็บอกแล้วว่าจะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้เป็นทหารไงก็ตกลง
เขาบอกว่า มันมีตำแหน่งใหญ่ว่างอยู่แหละถ้าเกิดมึงจะไอ้แพ้เขาอะเดี๋ยวเขาให้เป็น
สรุปว่ายังไง
สรุปว่า
ให้แพ้เจ้า
ให้แพ้เขาเสียหน้าไง
แล้วก็ได้เป็นทหาร
ถูก
แล้วเรื่องเงิน
ไม่ได้
ไม่ได้ ตกลงตกลง
พูดอะไรกับมันนะ ได้ไหมเนี่ยสรุป
แต่นี่คุยเรื่องกันจ้ะ ไม่ได้เล่นนานกูจะเล่นผิดนะสิ
นี่ แพ้ไหม
แต่ถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยอย่าไปตบมันนะ
ได้ไม่มีตบไม่ตบแน่นอน
อย่าตบ ห้ามตบนะ
แค่ยอมแพ้ให้พอแล้ว
ถ้างั้นเริ่มต่อไปจะเป็นการแก้ผ้า
แก้หน้า ใหม่ครั้งหนึ่งทารา
คอยดูนะ
ระวังตัวนะ
ครั้งเนี้ยสนุกแน่
ที่สุด
และแล้วการต่อสู้จะได้ดำเนินกันต่อไป
แพ้สมังเจ้าตังบังหน้าเขาเลย
เฮ้ย
ชนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
ไอ้ยอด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 ต่อยเจ้าไอ้ยอด
เฮ้ยฟาบานแล้วเมีย
ไม่ต้องห่วงกูคว้าไว้แล้ว
นึกว่าจะหนีอีก
นั่งต่อยไปจ้วงไปว่ายน้ำเลยไอ้ยอด
เป็นไงบ้างบอกท่าน
ไปไหนวะเนี่ย
ตบเจ้าเขาแล้ว
ไอ้ยอดรัก โอ้ย มึงเอารองเท้าใครมานะ รองเท้าลูกกูป่ะเนี่ยเฮ้ย
และหยิบพอดีตีนเลย
ไอเวรแล้วไปไหนนะเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นเขามีร่มอยู่เนี่ย
ไหน
นั่นแหละข้างหลังเนี่ย
มึงจะพูดที่ห้าม
ทำไมอ่ะ
ว่า เขาไม่เล่นกันหรอกมุกแบบเนี้ย
มึงไปไหนอ่ะ
ไป
นี่
เรื่อง
ไปไกลเลยทีนี้
ไอ้ยอดรัก มึงต่อยกูทำไมเนี่ย
อะไร
เฮ้ยเต๋าเจ้าภาพเมื่อคืนนี่หว่า
ใช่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 
ฟักอีกแล้ว
ใจดีไงใจดี
เมื่อคืนเขาฟักทีเขาให้ทั้งเนี่ยทุกคนเลยนะฉากอ่ะ
มึงก็พูดเป็นเล่น
จริง
เขาคนจริงนะ
มันบอกว่าจะให้หมดจริงเหรอครับ
พี่นวมก็ใจดี
เออ
สงสัยจะใจดีแค่งานเดียวแล้ว
ไอ้ยอดรัก
มานี่
บอกว่าให้มึงลงมาเขาจะให้
ใคร
เขาบอกใคร เขาบอกมึงเนี่ยไอ้น่าสนตีน
เฮ้ย
เขาพูดเหรอ
มึงนั่นแหละกูได้ยินเขาพูดอย่างงี้
ไม่ได้เกรงใจเขาหัวหน้าเล่นอยู่ลง
ไม่มีหรอก คนอย่างเบลไม่เคยลงหรอก
ไปดิ
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้ยอดรักกลับมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป
กำลังไปไหนมึงก้มอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ6 คนที่เหลือไปของผม ให้มันคนละ20พอเนาะ
เฮ้ยเท่าไหร่
อะไร
ครบเปล่า
กูยังไม่ได้นับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
พ่อเห็นแล้วลูกทุกคนฝีไม้ลายมือดีพ่ออยากจะให้เจ้ารับทุกคนไว้เป็นทหารให้หมดเลย เดี๋ยวหมดหน้าที่ของพ่อแล้วจะพาแม่ไปเข้าพักก่อน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าเสด็จพ่อ
ไปไปเดินตามพี่มา เอออย่างนั้นแหละเสียบ ไปเออเดินดีๆเดินดีๆ
เขาอยู่กันยังไงวะเนี่ย ไอ้เมียตาบอดจุงผัวตาดี
เออขอเดชะ แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาทำอะไรกันเนี่ย
มึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ให้มันเคลียร์กันให้ลงตัวก่อน
กูกำลังเช็ดฝุ่นที่เท้า
อ๋อ
ทำไมต้องแรงกูเลย
มันคุยอะไรกัน
อะไร ขึ้นได้แล้ว อันนี้
เฮ้ยเขาเห็นอะไรแล้วเนี่ย เออพกอะไรมาวะเนี่ย
ขายสินค้าหน้าดูเลยนะมึงเนี่ย
ขอเดชะแล้วทหารใหม่เนี่ยฝีมือพอจะรับไว้ได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ทารา
พะยะค่ะ
ข้ายอมรับ ในฝีมือของเจ้า ถือว่าสักกรินตาถึง นำไอ้ทาราเข้ามาเป็นทหารได้ ทีนี้กองกำลังของข้าฟ้าน้อยนะเร่
มือสองตัวนี่นะ
ก็จะได้ยิ่งใหญ่สักที ให้สมกับที่กูรอคอย มานานนับ10 ปี ในเมื่อกูมีมึงทั้งสองคน กูขอให้มึงทั้งสองคน